สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ Vios นะฮะไม่มี catalytic มานะครับ มาดูกันดีกว่า Gen 3 Gen 3 cat ถูกผ่าไปแล้วนะ เห็นนะ มีรอยผ่าอยู่ด้านบน ทีนี้เจ้าของรถก็อยากได้รถเดิมๆเนียนๆกิ๊บๆนะฮะคันนี้ซื้อมือสองมานะฮะเราก็เลยนี่ใส่ cat ใหม่เข้าไปมาตรฐานยูโร 4 แก้เรื่องไฟเรื่องกลิ่นด้วยนะครับ ก็จบนะฮะ โดยง่ายสนใจนะเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกมาท่อซิ่ง จบแน่นอนขอบคุณครับ เรื่อยๆพี่
โอ้โหเมื่อวานเงียบค่ะ เมื่อวานเงียบมาก